เป็นหมู่จ้ะพี่น้องเป็นหมู่ละโงกเหลืองจ้ะทำการแสดงจ้ะบาดนี้ เก็บจ้าโอ้ย งามคัก6ดอกจ้ะเป็นคูๆจ้าหมู่ใหม่จ้ะพี่น้อง
นะครับพี่น้อง
เอาตัวนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้ะพบกันในวันที่15พฤษภาคม2568จ้าวันนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าจ้า
ครับผมเขาย่ามฝนตกลิ้นคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตกเนาะ
แม่นจ้ะ ใส่เสื้อกันฝนออกจากบ้านมาเลยจ้ะพี่น้องไปลุ้นไปชมน้องกันจ้าสิส่งสิหมานบ่จ้าในบรรยากาศฝนตกลิ้นนิดหน่อยเนาะ
ครับผมปลาที่มากับปลาบ้านน้องเมฆแล้วครับพี่น้องตำบลห้วยผาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับไปครับลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง
ไปกันเลยจ้า
ครับ
อ้าวมื้อนี้มากับสายฝนจ้ะ สองดอกแรกแหกหมาน
ฝนลิ้นอีกแล้วครับพี่น้อง ปลากบเพิ่น
ตากบ ฝนตกเด้ อ้าวลุ้นนำกันจ้ะสิหมานส่ำใดจ้ะมื้อนี้ เอ้ย
นะครับ
เป็นหมู่จ้ะพี่น้องเป็นหมู่ละโงกเหลืองจ้ะบานก็มีหน่อยเนาะ
ครับผมพูดครับ
กำลังงามจ้า เปิดม่านทำการแสดงจ้ะบานนี้ เย็บจ้า มาพร้อมกับสายฝนเนาะ นับเลยเด้ออ้าย
มานับก็ได้ดอกทีมเลย
พี่น้องนับให้บ่ <laughs> พี่แต่เห็นดอกบานเพิ่นแล้วนี่ พอปั๊มหมีเป็นผู้เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง
มีอยู่บ่
นี่
โอ้บ่เห็น
บ่ได้นับเลย
เด็กใคร
น้ำไข่นี่แม่นบ่
แม่น ทางใด
20บ่อยู่แล้วพี่น้อง เนี่ย สิเอาเลยบ่ได้ตัวนี้ อันเพิ่นก็อยู่เลิกจ้ะ นี่บาด โอ้เขาเราคู่กัน ดอกน้อยดอกใหญ่จ้ะ พอดีงามเลยจ้ะ สวยตุลุตุลิ งานทีมก็เป็น10เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
หมู่นี่จ้ะ เก็บแล้วนี่สิหา เบิ่งใหม่อีกอยู่ หาทาเพิ่นออกอ้อมกก นี่จ้า อ้าวเปลี่ยนสีจ้ะพี่น้องบานนี้ สีขาวจ้ะอุ้ย งามคัก อุ้ยดอกใหญ่คัก ฝนตกแล้วรอลุ้นกันว่าสิเป็นเฮ็ดหยังเนาะอ้ายบัดนี้เนาะ
ครับผม
ดอกนี้คือเป็นเป๊ะๆสงสัยโดนตั้งแต่เป็นไข่พุ่นบ่
คืออีเด้อ
<laughs> มีดอกหาอยู่เด้อะ อยู่ไกลหมู่แน่พี่ดอกหามีลมแล้วจ้ะ
ใช่ละ
โอ้ยดอกเดียวขึ้นโทน กำลังเมินตาจ้ะ หมู่ใจน้อ ดอกเดียว ขาสูงสูง อ้าวทางนี้หมู่สาม
อีกสองเนาะ
จ้ะ เอาเลยเนาะ
จัดเลย
มื้อวานก็มาหักได้บานเนาะอ้ายเนาะเฮ็ดกระเดิน
ครับผม ไหวครับ
เบิ่งสิพ้อหมู่10บ่
ออกหกแน่ครับ
เนาะ
อันจุ่มบ่เห็นเลยเนี่ย
เอามาปิ้งป่นก็ได้ตัว ขาลายเลือดจ้า เมื่อวานได้ดอกหนึ่งจ้ะผม มื้อนี้มานำเบิ่งก็เห็นดอกหนึ่งคือเก่า ออกมื้อละดอกนี่บ่
<laughs> มีละจักมื้อ
มื้อใดสิออกมื้อละ10
สิได้เก็บบ่ล่ะฮะ
เก็บ <laughs> ผึ้งข้ามจ้า ผึ้งขาเตี้ยหรือว่าผึ้งแต้จ้ะ เฮ้ยงามๆจ้า เป็นได้จังหน่อยแท้ มีจูมหนึ่งกับบานหนึ่งจ้ะ บานเพิ่นจ้ะ ไกลกันเติบ หมู่นี่สองดอก เป็นบ่ถือฝนใบไม้ปกไว้ให้ โอ้ย อยู่แปลนถือฝน มีอีก
สองบ่
สอง เบิ่งสามบ่นี่ พี่อีกดอกหนึ่งพี่ไอ้ พี่
ดอกหนึ่งหรือสอง
เฮ้ย
สอง
สอง โอ้หักสองก็สิได้ดอกเดียวแล้วเนาะ
ครับผม
หกดอกจ้ะเป็นคู่ๆจ้า
อยู่กันเป็นคู่บ่
แม่นจ้ะ ถ้าเราคู่กัน คู่นี้แหละงามแฮง ละโงกขาวนี่จุ่มใหญ่ดีจ้ะ คู่นี้สอง
ไอ้ดอกหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวดอกหนึ่งจ้ะ ดอกนี้เพิ่นเป็นเสือล่าบ่เอาจ้ะ ยับมาทางนี้ ผมนี่เก็บเป็นมือที่3จ้ะมือนี้ดอกใหญ่ เมื่อวานนี้ได้41มื้อแรกก็ได้แต่จูมมัน74หน่อยเนาะ
ครับผม
อู้ว่ามันเฮ็ดละโงกขาว อีกจูมจ้ะ อ้าวไข่ยังมีจ้ะ ข้างหลังอายอีก3ไข่ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ หาโอ้ยบ่พอสาวเลยมัน ว่าหน้า41มื้อแรกแต่จูม74มื้อนี้กำลังได้6 7 8โอ้มันนี่เลขสวย9โอ้ย3ดอกจ้ะ โอ้ยงามแฮง นี่อายขึ้นมา อีกจูมจ้ะ จูมอยู่ไกลแฮง
เอาพอแล้วครับ
สีเหลืองบาน
สีเหลืองครับพี่น้อง
นี่ละอาย ตั้งเฉลี่ยไปเลยบ่พี่ อุ้ยพี่อ้าย
อู้ดีครับ
อุ้ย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  พอปะมีว่าหามเฮ็ดแฮะ
<laughs> แม่ก็มีสาวใหญ่เลยเลยครับ อันนี้เห็นบ่มันมีดอกหน่อยเนาะ
นั่นดี
ข้างในอีกบ่
ข้างหน้าอีก นั่น
นี่ครับเปิดไปอีกแม่ป้ามีพุ่นอีกตั้งหนาพุ่นอุ
พูดอีก ว้าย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 
้ย
วันนี้หมานสีเหลืองเอ้ย
แม่นบ่นะ
โอ้โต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 โอ้ย แม่นแล้วเนาะ นั่น อีก พี่
สุดท้ายบ่เนี่ย
สุดท้าย งาม
อ๋อพอสีเหลืองครับมื้อนี้
เป็นหมู่ปูเนาะ
ครับผม
หมู่ใหม่จ้ะพี่น้องหมู่เก่าเก็บ3มื้อได้9ดอกจ้ะมื้อนี้
<laughs> จวดเนาะ
จวดจ้ะพี่น้อง เอ้าสอง ละโงกสีส้มจ้า เอาไปปนจ้ะ เอาเมื่อนี้ย่างกับแกงเฉยได้นี่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้นับเลย
อ้าวบ่นับจักมื้อแหน่ก็ได้ดอก
โอ้ก็อยากนับนี่ล่ะมันเป็นสเต็ป <laughs> เป็นสเต็ปแต่ละอ้าย อยู่เลิกแฮะ นี่
ข้างหน้าเพิ่นได้ครับ
มามาไปมา เอาไปก่อน
นี่ครับพี่น้อง
เอาไปก่อนอ้าย เป็นหมู่เนาะ
ครับผม
แต่ต้องออกกระลุมบ่ได้เพิ่น ไปหลังเล็ก ในค้างเลยนี่ พุ่นน่ะ บ้าคือสิจูมใหญ่คักตอนจูม สาม จังได๋ก็บ่มีแต่ใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆว้า
<laughs>
ได้เห็นจำนี่สุดยอดเลยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
นี่แหละ เลยเนาะ เปลี่ยนมือเด้อจ้ะ พอปามีว่าบ่ให้นับ
<laughs>
พี่น้องนับให้ในเด้อจ้าหมู่นี่ หมู่ ละโงกเหลืองหมู่แรกๆเฮาก็งาม แล้วก็หลายดอกเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ละโงกเหลืองมื้อนี้พอเป็นหมู่อยู่จ้ะ เอาไว้ก่อน เปลี่ยนทางเด้อ กีดกันจ้ะ จริงไงครับ
เห็ดก็จักออกจังไดเด้ครับคันว่าบ่ออกพอได้เก็บอยู่ครับพี่น้อง บัดนำหาเพิ่นเพิ่งจังพอเลยครับ ลางเทื่อออกสองมือก็มิดไปเนาะแม่ป้ามี
จ้า
เป็นห่มใหม่ออกแทนสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆเลยครับ
ขุมขาลายจ้ะ อู้บ่ได้อายดอกอายดอก
ดอกนุ่มๆเพิ่นละครับ โอ้โห
อิหยัง
ไปบ่ได้ แมงมุมแมงมุม นี่ครับ
บ่เห็นเลย
ใช่ไหม
เห็นจ้ะ อีกดอกจ้า
ละโงกขาวครับพี่น้อง
พอตามนี้เนาะ หมูอยู่ไสล่ะหมู
มืออื่นพุ่นละ
บ่มื้ออื่นเอามื้อนี้ได้บ่อ้ายเอามื้อนี้ได้บ่ องค์นกจ้ะ
เคยเห็นแต่เป็นหมู่ใหญ่
องค์นกปลา กอเด้นี่อ้ายบ่แม่นองค์นกปลาบาก
เนาะ มีผู้เอาก่อนอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ออกบ่หลายเนาะซูม
แม่น เห็นบานเพิ่นเก็บอะไรดอกหนึ่งพูนอ้าย
โอ้อยู่ในขนาดเนาะ
อยู่ในนี่ นี่จะซูมละบานนี้
อู้หลายจุ่มอยู่
ฮะ
หลายจุ่มอยู่
เห็นอยู่บ่
คิดว่าเห็นแวบๆ
แน่ใส่เห็นอันเดียวเด้นี่สิแวบๆจังซี่ <laughs> เอ้ย เอาอ้ายเห็นอยู่ไสบานนี่
เอ้
ไส
โอ้แม่นบ่
อู้
ขาวๆ
แม่ สองอ้าย
เห็นแบบๆว่าแต่มักใหม่บ่แม่นเนาะ
ว่าจะมักไหม
แม่นอยู่ครับ
หมากละโงกที่ละอ้ายนี่ หมากละโงกขาว เฮาที่เห็นดอกเดียว แต่ว่าก็แม่ปามีเห็นก่อนเด้อจ้ะพี่น้องนี่ พี่น้องบ่ทันได้ว่าจั่งใดอยู่ว่าเอาเอง หวานก็มาเนาะยังได้บานอยู่
แม่นครับ
ปกติเห็ดโฮมนี่ออกหลายเด้อจ้ะพี่น้อง แสดงว่า
กำลัง
กำลัง โอ้หัวเหลือมุงมุง
ผมแดงขาลายเลยครับ
คือโผดคือโผดแท้ คุณน่ะ
ขาเนาะ
ขาใหญ่คักจ้ะ
ครับผมก็ได้เวลากลับบ้านเนาะพี่น้อง นี่ก็พอกันในบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ ยังครึ้มอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่งผลงานครับเฮาสิกลับบ้านแล้วเนาะแม่ป้ามีเนาะ
แม่นจ้ะมื้อนี้ใส่เสื้อกันฝนจะออกจากบ้านจ้ะพี่น้องกำลังถอดได้นี่ <laughs> ผลงานมื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดละโงกคือเก่าจ้ะพี่น้องเห็ดละโงกเหลืองได้เป็นหมู่จ้ะ เบิ่งผลงานโดยรวมเลยจ้า
ครับผมเฮาก็เลือกนำเห็ดละโงกคือเก่าแล้วครับ
แม่นจ้ะ
ผลงานเฮาก็สิเป็นเห็ดละโงกขาวเนาะ
ละโงกขาวละโงกเหลืองละโงกสีส้มจ้ะ
ละโงกเหลือง ได้หมู่หนึ่งครับละโงกสมก็หมู่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ขาวนี่ได้เก็บเรื่อยๆครับพี่น้อง
หมู่ที่เฮาเก็บ2มื้อว่าหันเนาะมื้อนี้ได้9ดอกจ้ะพี่น้อง
ครับผม ก็มีดอกบานแหน่เนาะมีเห็ดผึ่งขาลายดอกหนึ่งบ่
จ้ะ ผึ่งขาลายแล้วก็
ขาลายเลือดก็ดอกหนึ่ง
ขาลายขมเนาะ
แดงขาลายก็ดอกหนึ่งขมขาลายก็มีอยู่ 4-5 ดอกครับมื้อนี้
แม่น <laughs> จ้ะก็เฮ็ดองค์นกจ้ะผลงานมื้อนี้นางเอกเฮาก็เป็นละโงกคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผม ครับผมมื้อนี้ก็เขาแต่ดึกออกแต่เช้าคือเก่าเนาะแม่ป้าหมีเพราะว่ามีธุระครับสิได้ไปปลูก
แม่นจ้ะ ผล
ยางซอยหนองทรายเนาะ
จ้าผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้องหมานเฮ็ดละโงกเป็นหมู่ๆจ้ะพี่น้องมื้อนี้พ่อปามีบ่ให้นับเด้อจ้ะให้พี่น้องนับซอยเด้อจ้ะ
<laughs>
มื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าหน่อยเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ามื้อวานนี้เฮาก็ปล่อย2คลิปหน่อยเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าคลิปแรกซับหน่อใหม่แต่วันที่13มาปล่อย14จ้ามื้อนี้วันที่15ก็ เป็นคลิปปกติปล่อยวันตามวันจ้าคันมีก็ลงคันบ่มีก็บ่ได้ลงหน่อยเนาะ
ครับผมหลักๆก็สิเป็นเห็ดละโงกคือเก่าเนาะที่ยังโผล่อยู่ช่วงนี้เห็ดอื่นก็บ่ค่อยเห็นครับพี่น้องเอาลุ้นนำกันมือใหม่คลิปใหม่ครับ
จ้า